อันนี้ลูกค้ารุ่นดึก
อืม
จ้า หมึกไข่หอยแครงกุ้งสุกนะคะข้าวโพดมะม่วงไม่ล้าเผ็ดกลางจ้า
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับ ร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เรามาเปิดกับเมนูแรกกันเลยนะครับ
สามไข่กุ้งสุกปลาร้าใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ้ะ รวมเลยผักรวมนะ
อันนี้เป็นเมนูแรกของร้านเลยเนาะ
ได้ค่ะเปิดเพิ่งเปิดเลย
แล้วก็เป็นคนแรกเลยนะ
คนแรกที่โทรมา รอรอรอ
คือพี่เขามารอตั้งแต่แต่เที่ยงอะครับ
จ้ะ
คือเขาน่ารักมากเลย เราเปิดร้านสี่โมงกว่านะ เวลาตอนนี้นะครับ สำหรับถนนคนเดินนะครับ วันศุกร์เสาร์นะครับ ตอนนี้ของงดนะครับ เจ๊หนึ่งก็เปลี่ยนมาอยู่เป็นวันศุกร์กับเสาร์แทนนะครับ วันจันทร์ก็ขายปกตินะครับ
ของคุณป้าเขาจดตำกระท้อนยำกระท้อนลูก
ไม่ต้องเขียนนะลูก
เดี๋ยวคิวที่สี่แหละ
ไม่ใช่หรอกป้าที่เกียจเขียน
<laughs>
<laughs> อะไรต่อเอ่ย ไข่แมงดานะครับ ไข่ปูต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับกับเมนู
สามไข่กุ้งสุกค่ะ ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวปลาร้าเผ็ดกลางนะคะ เมนูต่อไปค่ะ สี่ร้อยบาทให้พี่เขาโอนเลย
เมนูต่อไปนะครับ
ไข่แน่นๆให้เลย
หมึกไข่แซลมอนไข่ปูนะครับ สำหรับบางคนที่เข้ามาใหม่ถามว่าเจ๊หนึ่งใช้น้ำมะนาวแท้ไหมสดไหม
แท้ค่ะ
แท้นะครับ บางคนเข้ามาใหม่นะครับอาจจะไม่รู้นะครับ
มีมะนาวปลอมด้วยเหรอ
มะนาวปลอมด้วย มีมะนาวไม่แท้ไงลูกมะนาว
มะนาวขวด
มะนาวขวดมะนาวไม่แท้ ขี้กุ้งเราก็เราก็ออกแล้วนะครับขี้กุ้ง
ใช่ค่ะ
โดยการใช้เข็มงัดหลังกุ้งนะครับ
อันนี้เป็นผักรวม หมึกไข่แซลมอนผลอ่า โอ้ผลไม้รวมโอเค
หนูรับบิลได้ลูกเร็ว
ใส่เอกสารครบไหมคะลูก มะม่วงข้าวโพดอะไรเงี้ยใส่ครบไหมคะ
พี่ไม้
บินพี่ไม้เพิ่มลูกพี่ไม้เพิ่มบินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่พี่ไม้ในมีแล้วหนึ่งบิน
อืมเดี๋ยวเอาไปคู่เลยลูกบินของเขา
เขาอยู่ข้างหลังสุดเนี่ยพอดีแหละวางไว้เลยไม่ต้องเหน็บอ่ะ
สำหรับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับก็เปิดตั้งแต่สี่โมงนะครับถึงสามทุ่มนะครับ
จดเลยค่ะคนสวย ศุกร์เสาร์นี้หยุดนะคะเจอกันวันอาทิตย์เลย
ถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรจะแจ้งให้ทราบเนาะ ทาง Facebook นะครับฝากติดตาม
ได้แล้วค่ะ
Facebook ของเจ๊หนึ่งด้วยนะครับ
วันนี้ได้หมึกไข่ตัวใหญ่เลยแหละ หมึกไข่
ไอ เอฟ ซี ดูไข่แน่นๆนี่ ไข่แท้นะครับบางคนถามว่าไข่แท้หรือเปล่า มีเพิ่มแซลมอนด้วยนะครับ สำหรับเมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่งส่วนบางคนนี้บางคนถามมา
สองร้อยอ๋อ มันอยู่ที่ไซส์หมึกวันนี้ไซส์หมึกสตาร์ทที่สองร้อยค่ะ สามร้อยทั้งหมดสี่ร้อยบาทค่ะเมนูนี้
ชุดนี้จะสี่ร้อยบาทนะครับมีไข่ปูด้วยนะ
นี่แหละค่ะ ผลไม้รวมหมึกไข่ไข่ปูแซลมอนค่ะ
สี่ร้อยบาทนะจ๊ะ
มาด้านนี้เลยค่ะ รบกวนมารับซ้ายมือเลย
อ่า
เอานี่ออกให้หน่อย
เรียบร้อยจ้าเมนูต่อไปกันเลยครับ
นี่กรรไกรก็คมคม อ่ามาช้อนกี่ชุดจ๊ะ ของน้องไม้ น้องไม้มีสองบิน
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้หมึกไข่พี่หนึ่งสตาร์ทสองร้อยนะลูกอาหารไม่ไปไซส์ใหญ่ได้เยอะ ช่วงนี้ร้านอาหารปิดแต่ไข่แน่นทุกตัวการันตีค่ะ โอ้ยไข่แน่นมาก ไข่ยั่วมากเลย ต่อไปพิเศษกุ้งนะคะ กินกี่คนไหมคะหลายชุดจัง
<laughs>
หลายท่านฝากซื้อหลายหลายคนฝากซื้อใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะเห็นของเราอันนี้แหละใหญ่ของหนูเปล่าอันเนี้ย
ใช่อันนี้คือหนู
นั่นแหละเขาจะเห็นของเราแล้วตกใจ <laughs> เพราะของคนอื่นจะกระปุกเล็กหมด
อันนี้เมนูอะไรครับ
อ่าหมึกไข่พิเศษกุ้งค่ะแล้วก็มีบวกประกอบเพิ่มนะคะ
ปลากรอบเราจะแยกไว้นะครับ
ได้จ้ะลูกได้ ได้ได้
เดี๋ยวให้น้องเอาไปให้ก็ได้นะครับ
จดยังคะลูก จดกระดาษด้านหน้าเลยค่ะ
หนูบอกพี่แนะนำพี่ก็ได้ลูก
วันนี้ปูกับหมึกเขาเดินใช่ไหม
หมึกอะสองร้อยแต่ปูร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
หมึกวันนี้มีไซส์สองร้อยอย่างเดียวใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ส่วนปูก็ตัวละร้อยห้าสิบหรอหรือยังไง
ใช่ ชุดละร้อยห้าสิบ
อืมชุดร้อยห้าสิบพร้อมยำ
ไม่ล้าอันนี้ใส่ข้าวโพดอย่างเดียวใช่ไหมคะลูก กดกระดาษด้านหน้าเลยนะคะลูก นี้หมึกไข่พิเศษกุ้งสุกนะคะ ปึ๊บอ่ะ น้องมีทั้งหมดห้ากระปุกนะลูกเอ้ยสี่กระปุก นี้เป็นเมนูสองไข่
สองไข่มีไข่อะไรบ้างเอ่ยเจ๊หนึ่ง
ไข่ไข่แมงดากับไข่ปลาค่ะ
ไข่แมงดาไข่ปลานะครับ
เมนูสองไข่
สองไข่นะครับ
ที่หนูแยกไปนะเนี่ยจะเพิ่ม
ไข่แมงดานะครับ เรียบร้อยนะครับ
นี่เลยนี่เมนูสองไข่นะคะ
อ่า
สุดยอด ใหญ่อลังการด้วย
บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ สำหรับวันหยุดนะครับ สัปดาห์นี้ศุกร์เสาร์หยุดนะครับ วันจันทร์ก็ขายปกตินะครับ
ระยะค่ะแล้วลูกเว้นระยะค่ะเหมือนกัน ต้องเปลี่ยนถุงเถอะพี่ก็ถือลำบากลูก ใช่
เมนูต่อไปนะครับหมึกไข่กุ้งสุกหอยแครงนะครับ ปลาร้าไหมเจ๊หนึ่ง
ไม่ล้าจ้า มีไม่ล้าเราไม่ทานล้าแล้วก็เพิ่มหอยแครงข้าวโพดมะม่วงนะคะ
สามร้อยเท่าไหร่แม่หกสิบ
สามร้อยหกสิบบาทลูกไข่ปลาชุดละร้อยห้าสิบสองชุด แล้วก็หมูยอหกสิบลูก เอาเก้าอี้หลบแม่หน่อยดิ จ้า
อ่า
หมึกไข่มันน่ากินมากเลยไข่มัน <laughs> ตัดไปทุกตัวมันเยิ้มหมดเลยแบบมันแน่นๆใสๆนะไข่
แม่หนึ่งก่อนหนึ่งก่อนเก้าสิบแปด
จดเลยค่ะหลานสาว
มาเมื่อวานมาซื้อแล้ว
จะได้ง่ายเลยนะคะ
พี่เขาเมื่อวานมาซื้อแล้วไง
แต่พี่จูอะ เมื่อวานพี่จูนมาเหรอ
มาปะ
ไอ้นี่มามา
อ๋อไม่ได้มาใช่ไหมอ๋อ
อันนี้ลูกค้ารุ่นดึก
อืม
จ้า หมึกไข่หอยแครงกุ้งสุกนะคะข้าวโพดมะม่วงไม่ล้าเผ็ดกลางจ้า เมนูต่อไปค่ะ อ่าไปสามร้อยบาทลูก
เมนูต่อไปนะครับไข่แมงดากุ้งทูโทนปูม้านะครับอันนี้เท่าไหร่เจ๊หนึ่งเฮ้ย
ร้อยห้าสิบถ้าเป็นไข่ปลาร้อยห้าสิบลูกครับ ใช่ค่ะหมูยอหกสิบบาทลูก อันนั้นเป็นลาบไข่ปลาเขาสั่งตามนั้นนะยำแซ่บอะโอเค
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากชาแนลด้วยนะครับ ฝากอีกทีนะครับสำหรับวันจันทร์เจ๊หนึ่งขายปกตินะครับ สัปดาห์นี้เราจะหยุดศุกร์กับเสาร์นะครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบทาง Facebook เจ๊หนึ่งนะครับ
เขียนครับ
กุ้งสดนะครับ
ยำแซลมอนหมูยอใส่ข้าวโพดน้ำหมึกนะคะ
ก็ปู
ชื่อพี่ปอใช่ไหมคะ
กรอบ
ปลาร้าไหมคะ
ครับได้ก็ได้ ที่เดิม อันนี้กุ้งทูโทนปูม้าไข่ปลา ไหลบัวมะม่วง
โคนไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่ข้าวโพดอันเนี้ย อันนี้แค่ไหลบัวกับมะม่วง ต้องทำกล่องละสองถุงไอ้ถุงละสองกล่องลูก คิวว่างแม่ขอมะม่วงหน่อยลูก
เรียบร้อยนะครับกับเมนู
ยังไม่เสร็จนะคะกุ้งทูโทนเสร็จแล้วยังมีไข่แมงดา
ปูม้ากุ้งทูโทนไข่แมงดานะครับ
ไข่ปลา
มีไข่ปลาอีกเหรอ
อันนี้เมนูปูม้ากุ้งสดกุ้งสุกไข่ปลาไข่แมงดาค่ะข้าวโพดไหลบัวเอ้ยมะม่วงไหลบัวจ้า
เรียบร้อยจ้า
เมนูต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
น้องปิดฝาแล้ว
ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากชาแนลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบายจ้า
เป็นเมนูสามไข่